สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์2567นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ The Hanged Man ตอนนี้กลุ้มใจเนาะ กังวลใจกลุ้มใจค่ะ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะ 7เหรียญค่ะ The Hierophant กำลังคิดกำลังทบทวนค่ะกำลังตัดสินใจอยู่เนาะ จะเอายังไงต่อความสัมพันธ์นะคะ Justice ต้องการความชัดเจนจากเขา The High Priestess 2เหรียญ อัศวินถ้วยค่ะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่ายืนอยู่บนความสัมพันธ์ที่มันเป็น รักซ้อนซ่อนรักอยู่นะคะ Death Queen of Cup และ The Devil จริงๆแล้วค่ะ ณ ตรงเนี้ยชาวธาตุน้ำเนาะบางครั้งบางทีก็คิดตัดสินใจค่ะ ว่าอยากจะยุติความสัมพันธ์ อยากจะจบความสัมพันธ์นะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่สบายใจมันอึดอัดค่ะ กลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจนะ แต่ในหนึ่งก็คือรักปักใจค่ะ ตัดอกตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ ในตรงนี้ถึงมันไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำพยายามให้โอกาสเขาค่ะ อยากที่จะจริงจังชัดเจนนะ ในเดือนนี้บอกเลยว่า คุณอาจจะยื่นคำขาดกับเขา ขอความชัดเจนจากเขา ขอความแน่ใจจากเขาค่ะ ว่าในสถานะที่เป็นอยู่ยังไปต่อกันได้ไหม หรือยังรักกันอยู่ไหมนะคะ บอกเลยว่ากุ้มใจพอสมควรค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ก็บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาอาจจะรักๆเลิกๆมาแล้วหลายครั้ง หรือรู้สึกว่าอยากจะปล่อยมือแต่มันก็ปล่อยไม่ได้ค่ะ ในตรงนี้2เหรียญขึ้นมาเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับเป็น infinity อะค่ะเลิกกันไปยุติความสัมพันธ์กันไปจบกันไปก็กลับมาคุยกันใหม่อะ เหมือนกับว่าใจมันตัดไม่ขาดอะค่ะยังคงให้โอกาสเขานะในตรงนี้ ก็บอกเลยค่ะว่าคุณไม่มั่นใจหรอกว่าเขารักคุณมากพอเหมือนที่คุณรักไหมณตรงนี้ยังรอเวลารอโอกาสรอให้เขาพิสูจน์ตัวเองอยู่นะ เดทเข้ามาค่ะ ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะ ชาวธาตุน้ำเลือกที่จะจบยุติความสัมพันธ์เลือกที่จะ ไปให้จากตรงเนี้ยไปให้พ้นจากตรงนี้ เพื่อจะให้ตัวเองสบายใจเพื่อจะไม่ให้ตัวเองเจ็บปวด หรือไม่ให้ตัวเองผิดหวังมากไปกว่านี้ค่ะ ก็บอกเลยว่า ถามว่าทำได้ไหม มันยังทำไม่ได้เลยนะ ปัจจุบันทันด่วนนะ แต่ในหลายๆคู่ค่ะ บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เหมือนคุณกลับมานั่งเคลียร์ใจกัน เรียกเขามาเคลียร์ใจ เรียกมาเปิดใจเนาะว่าจะเอายังไงต่อ แล้วก็ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันเหมือนกับว่ายังคงไปต่อความสัมพันธ์ได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ รู้ทั้งรู้อะใจลึกๆอะมันมีแต่ความไม่มั่นใจอะค่ะ แต่ก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่ารักผูกพันกับเขา ในตรงนี้ค่ะทั้ง Queen of Cups และ The Devil ขึ้นมาเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักลุ่มหลง เป็นความสัมพันธ์ที่หลงเสน่ห์เขาค่ะ คุณไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ง่ายๆอะเพราะคนคนนี้เขามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูง แล้วก็เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ใครรักใครอยู่ใกล้ใครหลงอะค่ะ ตัวคุณเองรักเขามากๆนะในตรงนี้ค่ะ ยังไงก็แล้วแต่คือรอที่จะให้โอกาสเขาอะค่ะ มันเหมือนกับรู้แหละว่ามันมีอะไรที่มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกทุกข์ใจอะแต่อีกใจหนึ่งก็รักปักใจไม่สามารถจะตัดได้จริงๆค่ะด้วยพลังงานในตรงนี้บอกเลยเป็นช่วงเวลาที่คิดทบทวนตัดสินใจเนาะจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะในตอนนี้ Temperance ค่ะ The Tower เขาต้องการจะรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ 9 เหรียญทางเขาเองก็หนักหนาไม่เบาเหมือนกันนะ เขาเหมือนมีเรื่องที่ทุกข์ใจกลุ้มใจอยู่อะค่ะ หรือเขากับคุณอาจจะมีปัญหามีประเด็นกระทบกระทั่งกัน มีเรื่องที่ปะทะกันเกิดขึ้น มีเรื่องที่อาจจะเข้าใจผิดกันหรือทะเลาะกันเกิดขึ้นค่ะทำให้มันอาจจะไม่ happy ending เท่าไหร่นะเหมือนเขาก็พยายามที่จะเคลียร์ตัวเอง เหมือนเขาก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังอยากที่จะมีชาวธาตุน้ำอยู่ในความสัมพันธ์นะ The Chariot 3 ดาบค่ะ Eight of Swords ก็ยังคงวนเวียนเนาะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำ ในหลายๆคนเกิดจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนาะเป็นรักซ้อนซ่อนรักค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบ Third Party เรา3คนเนาะที่ยังทำให้ไม่ชัดเจนเพราะตรงนี้ค่ะ Page of Swords ใครคนนั้นของเขาไม่ยอมนั่นเอง ใครคนนั้นของเขายังคงคุมอยู่ยังคงไม่ปล่อยนะคะ 5 ไม้และ 10 เหรียญก็บอกเลยค่ะว่าเวลาที่อยู่กับเขาคุณรู้สึก happy ending มากเลยนะคะในตรงเนี้ย เพราะว่าเขาตอบโจทย์คุณในหลายๆด้านเขาตรง type ตรงสเปคคุณนะคะถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ถึงจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาถึงจะมีเรื่องราวให้ทะเลาะให้ขัดอกขัดใจกันนะคะเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์อยากที่จะรักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์เนาะแต่ว่าณตอนนี้บอกเลยว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณเขาอาจจะไม่ได้ดูแล take care คุณเท่าอย่างที่คุณต้องการนะคะเขาอยากจะคบกับคุณยาวๆด้วยอยากจะไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบยาวๆค่ะไม่อยากที่จะปล่อยมือจากใครเลยเพราะความสัมพันธ์ตรงนี้บอกเลยค่ะว่าคุณติดอยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้าเขาแล้วคุณติดอยู่ในสถานการณ์รักซ้อนซ่อนรักซึ่งเขาไม่สามารถจะตัดใครคนใดคนหนึ่งได้ไม่สามารถจะชัดเจนกับใครได้ ยังคงเลือกที่จะไปต่อกับชาวธาตุน้ำนะ แม้แต่ว่ามันมีอุปสรรคมีปัญหา แม้แต่จะรู้สึกผิดรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ตัดใจจากชาวธาตุน้ำไม่ได้เช่นกันค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาวุ่นวายมาก สับสนวุ่นวายใจค่ะ ทำอะไรแบบให้มันดีที่สุดสำหรับใครคนใดคนหนึ่งอ่ะไม่ได้เลยค่ะณตรงนี้เวลานี้เนาะ พยายามรักษาสถานการณ์อยู่ค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสงบ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถยังแบบประคับประคองความสัมพันธ์กันไปได้อะค่ะในตรงนี้นะ ยังไม่เลือกที่จะปล่อยมือ แต่ก็บอกเลยว่าเขาก็มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจพอสมควรละค่ะในเดือนนี้ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมเอ่ย Eight of Swords The Chariot รักค่ะ รักนะแม้แต่จะมันอาจจะไม่ถึงเวลาที่จะเปิดใจรักคุณก็ยังเปิดใจรัก เพราะว่าถูกอกถูกใจตรงไทยตรงสเปคค่ะ มีความคิดที่จะเหมือนอยากพัฒนาความสัมพันธ์แหละ แต่สุดท้ายแล้วทำไม่ได้ เพราะว่าไม่อาจจะเคลียร์ตัวเองได้อะค่ะ ในตรงนี้เนาะพลังงานของ The Chariot ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขามีคนสองคนอยู่ในใจค่ะ 7เหรียญ King of Cups Page of Cups ค่ะ ก็บอกเลยว่ารักถูกใจนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะทำให้มันชัดเจนได้นะ ปัจจุบันทันด่วน บอกเลยว่ากำลังคิดกำลังทบทวนกำลังแบบเคลียร์ตัวเองอยู่อะค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถจะเคลียร์ได้หรอก มีปัญหามีประเด็นอยู่นะตอนเนี้ยมาดูกันนะคะว่าเขาติดอะไรอยู่ ทำไมถึงยังไม่ชัดเจนคะ สามไม้ The Hermit The Hanged Man อ๋อ ก็ติดคนเดิมๆ คนเก่าๆของเขาอะค่ะ ที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่ขาดนะในตรงนี้ หาวิธีมองหาหนทางอยู่ค่ะ ว่าจะเคลียร์ตัวเองยังไง จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นะ Judgment King of Swords และ The Lover ค่ะ ก็บอกเลยนะว่าในตรงนี้สิ่งที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นก็เป็นคนเก่าๆของเขา คนที่เขาอาจจะดีลอาจจะคุยกันมาแล้วยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองค่ะ ก่อนที่จะมาดีลกับชาวธาตุน้ำนะ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นนะคะ มันเป็นอะไรที่ใครอีกคนนึงเขาก็ไม่ยอมปล่อยมือเหมือนกันแหละ มันก็เลยทำให้เป็นปัญหานี้เกิดขึ้น ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนกับชาวธาตุน้ำได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ The Magician 6ไม้ Eight of Wands The Lover ก็ถือว่า มีการกลับมาเคลียร์ใจกันหรือว่า ความสัมพันธ์มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ เหมือนสร้างความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมเคลียร์ใจกันได้5เหรียญ8ไม้ค่ะ2ถ้วย Eight of Cups The Emperor นะคะ และ9เหรียญ โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะก็บอกเลยว่าชาวธาตุน้ำนะคะจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเพื่อรักษาประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้นะคุณทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจค่ะกับความสัมพันธ์ก็บอกเลยว่าคู่ที่โกรธกันงอนให้กันหรือ move on จากกันไปจะกลับมาคืนดี return กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะความสัมพันธ์ในตรงนี้บอกเลยว่ายังสามารถที่จะไปต่อกันได้อยู่อะค่ะยังไม่ได้จบยังไม่ได้ยุติความสัมพันธ์แบบจริงจังนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใจรักใจผูกพันค่ะ และก็ต้องยอมรับนะคะตรงนี้ว่าเป็นความรักแบบลุ่มหลงเช่นกันในตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณยังไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ค่ะมันรู้สึกโหยหามันรู้สึกว่าเสียงของหัวใจเรียกร้องนะแม้กระทั่งเวลาที่ตัวคุณเองอยู่ตัวคนเดียว แม้จะรู้สึกน้อยใจแม้จะรู้สึกว่าเขาดูแล take care คุณไม่มากพอเขาไม่ชัดเจนกับคุณเหมือนคุณเหนื่อยกับการวิ่งตามความรักครั้งนี้ค่ะแต่คุณไม่เคยถอดใจเลยคุณพร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นะค่ะ คุณในช่วงเดือนนี้นะมีเกณฑ์การเดินทางไกลร่วมกันด้วยหรือเดินทางออกทริปออกทัวร์ออกเที่ยวต่างจังหวัดร่วมกันนะคะมันมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามานะคะก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขากลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันมีการพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ เหมือนเขามีเวลาดูแล take care คุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะทำให้ ความสัมพันธ์มันดีขึ้นน่ะใจฟูมากขึ้น ในตรงนี้ค่ะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นกันนะว่าเขาจะมีของขวัญมามอบให้กับชาวธาตุน้ำนะคะเป็นของขวัญแทนใจนะในตรงนี้ The Emperor เข้ามาเขาเป็นคนมีอีโก้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เจ้ากี้เจ้าการนิดหนึ่งเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงอะค่ะเหมือนความคิดของเขาเป็นใหญ่ในตรงนี้ค่ะก็บอกเลยว่าเขาเป็นคู่คิดของคุณได้เขาเป็นคนที่ take care คุณได้นะเพียงแต่เขาไม่ชอบให้ใครบังคับเขาไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งให้เขาอะค่ะคนคนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นมันก็ยังไม่เป็นไปตามที่ชาวธาตุน้ำคาดหวังอะค่ะก็บอกเลยว่าถึงเขาจะ take care คุณมากขึ้นกว่าเดิมแต่ก็บอกเลยว่าเขายังไม่ได้มีเวลาให้คุณ 100% ค่ะเพียงแต่ว่าดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาในตรงนี้ค่ะเพราะ9เหรียญขึ้นมาเนาะมันยังคงแบบเป็นช่วงเวลาความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่าห่าง เหมือนกับว่าเวลามันน้อยลงทำให้ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ด้วยกันมากเท่ากับที่ชาวธาตุน้ำต้องการนะคะเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะห่างๆกันนะ แต่มันมีความเข้าใจกันมากขึ้นหรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่เท่ากับที่ใจชาวธาตุน้ำต้องการหรือยังไม่ชัดเจนยังไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นเองค่ะแต่เหมือนกับเขาดูแลคุณมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยังไม่เท่ากับที่ชาวธาตุน้ำต้องการค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกมากกว่าเดิมค่ะณตรงนี้นะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะราศีมีนกรกฎพิจิกนะที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็บอกเลยว่าคุณได้พบได้เจอกับช่วงเวลาที่มันอาจจะมีปัญหากันเข้ามาถาโถมเข้ามาเป็นช่วงเวลาการปรับตัวในหลายๆคู่เจอกับรักซ้อนซ่อนรักเจอกับบุคคลที่3หรือคนเก่าๆของเขาค่ะที่ยังวุ่นวายในความสัมพันธ์และมันทำให้ไม่ชัดเจน หรือเขายังไม่เคลียร์ไม่ขาดกับใครอีกคนหนึ่ง แล้วมันยังทำให้ไม่ชัดเจนกับชาวธาตุน้ำค่ะในตรงนี้ถามว่าอยากตัดไหมอยากตัดนะแต่ตัดไม่ได้เพราะว่า ตัดใจจากเขาไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆในตรงนี้หลงเสน่ห์เขาด้วยค่ะ ยังไงแล้วพลังงานในตรงนี้ค่ะจะค่อยๆดีขึ้นจะมีการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาชัดเจนกลับมาแบบเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ happy ending สมหวังนะคะ และพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ